สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ การเทรด IQ Option ในก้าวที่ 82 นะครับ คู่แรกนี้ผมเข้าไปกับคู่ GU นะครับ คู่นี้เนี่ยผมมองในระยะไกลนะครับ มองจากราคาไกลๆโซนแถวๆนี้เนี่ยเคยเป็นแนวต้าน เป็นโซนแนวต้านอยู่นะครับ แล้วก็ราคามา test แถวๆนี้พอดีก็เลยกดลงไปนะครับ เดี๋ยวรอดูกันครับ ไม้แรกของการเทรดตลาด OTC ในวันนี้ปิดไปเป็นเสมอนะครับ ราคาเราค่อนข้างได้เปรียบก็เลยไม่ได้ทำให้ไม้นี้มันแพ้ไปนะครับ ยังปิดไปเสมอ เดี๋ยวไปดูไม้ต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงครับ เอาละครับ เหมือนเป็นคู่แรกใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าไม้ที่แล้วปิดไปเป็นเสมอ คู่นี้ผมมองว่าราคาก่อนที่จะปิดให้เราเข้าออเดอร์ได้เนี่ยมันอยู่แถวๆแนวเส้นกิจนี้ที่เป็นโซนแนวต้านนะครับ เป็นโซนแนวต้านอยู่ตรงนี้ก็เลยกดลงไป ราคาค่อนข้างมีความผันผวนตามสไตล์ของตลาด OTC แล้วก็ลักษณะของกราฟที่เป็น sideway นะครับ จบไปเป็นลบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับไม้แรกเราหลังจากที่ไม้แรกจริงๆของเราเนี่ยออกออเดอร์มาเป็นเสมอนะครับ ไม้เราปิดไปเป็นลบ เดี๋ยวไปดูออเดอร์ถัดไปครับ ออเดอร์ถัดไปยังอยู่กับคู่ UZ นะครับ ไม้นี้เนี่ยผมมองว่าราคาเนี่ยลงมาต่ำนะครับ คือเปิดไปสูงมากแล้ว ใกล้ๆกับแนวแล้วก็ลงมาต่ำแต่มองว่า ยังสามารถมีแรงขายมากพอที่จะขึ้นไปถึงแนวได้อยู่นะครับ เดี๋ยวรอดูกันครับว่าความผันผวนนี้เราจะเอาชนะได้หรือไม่ เรียบร้อยนะครับสำหรับไม้ที่ 2 เราจบไปเป็นบวกนะครับ ราคาวิ่งไปแถวๆแนวเดิมนะครับ ก็คือ แนวต้านเดิมนั้นก็คือยังมีแรงซื้อเข้าไปอย่างต่อเนื่อง ไปดูออเดอร์ที่ 3 ครับ ออเดอร์ที่ 3 นะครับ อยู่กับคู่ EJ นะครับ คู่นี้เคยเป็นแนวต้านเดิมของราคาลูกเก่านะครับ เลยกดลงไปนะครับ แต่ว่าข้อสังเกตตอนนี้คือมันไม่ได้มี rejection หรือว่าแรงขายเข้ามาในช่วงที่จะปิดราคานะครับ ก็เลยน่ากังวลว่าราคาอาจจะไม่ได้ลงมานะครับ น่าเสียดายนะครับไม้นี้ด้วยความรีบร้อนของเราที่ไม่ได้สังเกตดีๆก่อนเข้าราคานั้น ราคาไม่ได้มีพฤติกรรมว่าจะมีโอกาสในการลงมานะครับ แต่เรากดไปเพราะว่าแนวมันเกินแนวต้านเราไปแล้วนะครับ ก็เลยกดลงไปไม้นี้เสียไปอย่างน่าเสียดายนะครับ เพราะความใจร้อนของเราไปดูออเดอร์ที่ 4 ต่อครับ ออเดอร์ที่ 4 นะครับ อยู่กับคู่ EU นะครับ คู่นี้ราคาเนี่ยมี ทำเหมือนกรอบ sideway เล็กๆ ตรงนี้นะครับ สะสมกำลังแล้วก็มองว่าแนวที่ราคายังสามารถขึ้นไปเนี่ยยังไปได้อีกไกลนะครับ ค่อนข้างไกลอยู่เหมือนกันก็เลยกดขึ้นไปนะครับ ความน่าเสียดายของออเดอร์นี้นะครับ แพ้ไปอย่างน่าเสียดายมากๆ ผมก็รู้สึกเสียดายเหมือนกันนะครับ ราคา มาปิดเป็น คือเรียกว่ามีแรงขายเข้ามาในช่วงหลังๆของราคาเนี่ยค่อนข้างมากเลย แล้วราคาเปิดเราก็ไม่ได้ได้เปรียบเพราะว่าเรามาเข้าในช่วงที่ก่อนปิดแท่งนะครับ ไม่ได้เข้าช่วงตอนเปิดแท่ง จบไปอย่างน่าเสียดายปิดเป็นแท่งเขียวจริง แต่ว่าเราเป็นลบนะครับ ไปดูออเดอร์สุดท้ายกันว่าวันนี้เราจะสามารถทำให้การขาดทุนนี้มันน้อยลงได้หรือเปล่านะครับ โอเค ออเดอร์สุดท้ายของเรานะครับ อยู่กับคู่ EJ นะครับ คู่นี้ผมเข้าไปตัดสินใจช้านะครับ มาซูมเอาดู ในกรอบใหญ่ๆเนี่ย เราก็มองว่าตรงนี้เนี่ยมันเคยเป็น high เดิมมาก่อนนะครับ แต่ว่าเรากดไปไม่ได้ราคาเปิด คือมีแนวโน้มว่าจะจบแดงได้นะครับ แต่ว่าราคาเราไม่ได้เปรียบ เดี๋ยวมารอดูกันว่าเราจะสามารถชนะด้วยราคาเปิดแบบนี้ได้หรือเปล่านะครับ โอเคทำเราใจหายใจคว่ำอยู่เหมือนกันนะครับ ราคาค่อนข้างผันผวนอยู่ในแนวที่มันเคยเป็นแนวรับเก่านะครับ ช่วงนี้นะครับ แนวรับเก่าแนวต้านเดิมของแท่ง2แท่งนี้แล้วราคาก็มาวิ่งอยู่แถวๆนี้ค่อนข้างสับสนอยู่พอสมควร แต่ก็จบไปเป็นบวกได้สำหรับวันนี้นะครับก้าวที่ 82 เรามาลุยกันในตลาด OTC ก็เป็นก้าวนะครับที่เรา ติดลบในช่วงแรกของก้าวที่ 81 ถึงก้าวที่ 90 นี้นะครับขอขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ใครต้องการสมัคร IQ Option สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย สำหรับวันนี้ก้าวที่ 82 ขอขอบคุณครับ